BG Shop Center ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด Clean Pro ไม้ม็อบสารพัดประโยชน์ทำความสะอาดได้ทุกสภาพพื้นผิว ปกติราคา 1,999 บาท พิเศษสุดขายเพียง 1,290 บาท เพียงคุณโทรมาที่เบอร์ 02-392-4599 ค่าจัดส่ง 100 บาททั่วประเทศ รับประกันสินค้าภายใน 1 เดือน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราเช่นเคยนะคะ ในรายการ BG Shop Center ค่ะ
BG Shop Center รายการดีๆ มีสาระนะคะ ที่จะแนะนำสินค้าแปลกใหม่ไม่เหมือนใครท่านผู้ชมได้เป็นเจ้าของจับจองก่อนใครเลยค่ะ
ค่ะ อือฮึ
คือต้องบอกนะฝน
ค่ะ อ่ะ
ใครไม่มีนะเชย
โอ้เชยเลย
เชยตามโลกไม่ทันไม่ใช่โลกเดียวด้วย
ค่ะ ทำไมอ่ะ
สามโลก
โอ้ตายตายตายสามโลกเลยทีเดียวนะคะ
สามโลกเลย
คุณผู้ชมนะคะ
ม
เรียกได้ว่าถ้าใครไม่ดูรายการนี้เชยถึง3โรคถ้างั้นวันนี้ต้องมาดูกันว่าวันนี้แอมมีอะไรมาแนะนำคะ
ถูกต้องค่ะ ต้องถามอย่างนี้ฝนปกตินี่ทำความสะอาดบ้านนี่ทำเองหรือว่ามีแม่บ้านทำ
ค่ะ โทก็เป็นอารมณ์ปกติของพวกเราอะนะสาวโสดสาวทันสมัยอย่างพวกเราก็ต้องทำเองว้ายไม่ใช่ลงไม่ได้ต้องทำบ้างถึงจะนานๆที
อ่า ปล่อยให้รก
แต่เรื่องของการทำความสะอาดบ้านเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ยุ่งยากสำหรับเรามาก
ใช่ค่ะ
ไหนมือจะด้าน ไหนเล็บสวยๆของดิฉันจะพังนะคะ
อืม อื
เรียกได้ว่าเหนื่อยมากแล้วก็เกลียดมากการทำความสะอาดบ้าน
ม เหมือนกันเหมือนกันที่บ้านนี้นะคะต้องบอกว่าเกี่ยงกันทะเลาะกันประจำเธอทำให้ฉันทำแล้วโอ้โหนี่คือเป็นปัญหานะคะคุณผู้ชมแต่ต้องบอกว่าตั้งแต่มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไว้ที่บ้านนะคะปัญหาเหล่านี้หมดไป
อือฮึ อ่ะ อ่ะ ค่ะ อ่ะฮะ ฮะ ผลิตภัณฑ์อะไร
อะอยากรู้อยากรู้
อ่ะอยากสิเธออยากมาก
อยากรู้คุณผู้ชมก็อยากรู้นะคะแต่ว่าก่อนอื่นเราจะไปดูกันก่อนดีกว่าค่ะว่าปัญหาที่ทำให้ดิฉัน
ค่ะ อ่ะค่ะ
ฝนแล้วก็คุณนะคะปวดหัวในการทำความสะอาดบ้านเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ โปรโมชั่นพิเศษสุดวันนี้ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด Clean Pro ไม้ม็อบสารพัดประโยชน์ทำความสะอาดได้ทุกสภาพพื้นผิว ปกติราคา 1,999 บาท พิเศษสุดขายเพียง 1,290 บาท เพียงคุณโทรมาที่เบอร์ 02-392-4599 ค่าจัดส่ง 100 บาททั่วประเทศ รับประกันสินค้าภายใน 1 เดือน
โอ้นั่นนะคะเป็นอุปกรณ์นะคะที่ทำความสะอาดพื้นบ้านแบบเดิมๆค่ะคุณฝน
ใช่แล้วนะคะ นี่เลยเห็นไหมระหว่างนี้นะคะ ก็ต้องมีการบิดผ้าเนี่ยทำให้เล็บฉันเสียทำให้มือฉันแห้งนะ
นั่นไง และที่
แบบนี้ไม่ชอบเลยอะแอม
ใช่ที่สำคัญนะคะก็ต้องบอกแล้วค่ะจุ่มน้ำลงไปปั๊บมือเราก็ไปโดนน้ำสกปรกอีกโอ้
อ่ะ โอ้ตายแล้วน้ำสกปรกฉันรับไม่ได้ฉันเกลียดมากเลยดูสิโอ้โหสกปรกมากมายเลยนะเธอแถมยังจะต้องใช้แรงในการบิดแล้วก็ต้องก้มๆโอ้ปวดหลัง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 ฉันรู้สึกปวดหลังแทนเขาทันทีเลยคือคิดภาพไปถึงตัวเองตอนที่เคยทำไงรู้สึกกลัวมากๆเลยเธอ
อืม โอ้ปวดหลังปวดหลัง อืม เพราะว่าต้องก้มๆเงยๆใช่ไหมและที่สำคัญนะไม่สามารถที่จะแบบซอกซอนตามหลืบตามช่องต่างๆได้อย่างใต้โต๊ะใต้โต๊ะไปไม่ถึงไปไม่ถึงทำความสะอาดไม่ได้ค่ะ
อือฮึ อ่า ช่องเหลือบทุกอย่าง ไปไม่ถึงนะ นะนี่เลยเห็นไหมเนี่ยอย่างนี้ก็ยังไปไม่ถึงไปแล้วก็ติดติดเสร็จไม่พอพยายามที่จะก้มเพื่อให้ไปให้ถึงก้มมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเจ็บมากเท่านั้นนะ
เออ ติดติด อืม ใช่
โปรโมชั่นพิเศษสุดวันนี้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด Clean Pro ไม้ม็อบสารพัดประโยชน์ทำความสะอาดได้ทุกสภาพพื้นผิว ปกติราคา 1,999 บาท พิเศษสุดขายเพียง 1,290 บาท เพียงคุณโทรมาที่เบอร์ 02-392-4599 ค่าจัดส่ง 100 บาททั่วประเทศ รับประกันสินค้าภายใน 1 เดือน
โอ๊ยไม่ไหวแล้วปวดหลังปวดเอวไปหมดเลย
เฮ้อเหนื่อยกับไม้ถูพื้นนี่จริงๆเลย ถูบ้านก็ไม่ได้เรื่องเลย ถูไปก็เหนื่อยปวดหลังเปล่าๆทำงานมาก็เหนื่อยแล้วยังจะต้องมาถูบ้านทำงานเหนื่อยหนัก กว่าจะได้นอนก็ดึก แต่จะมีอุปกรณ์อะไรที่สามารถมาช่วยให้เราทำความสะอาดบ้านได้ง่ายขึ้นบ้างเนี่ย เหนื่อยจริงๆเลย
เบื่อจริงๆเลยกับผ้าขี้ริ้ว หลังก็ปวด มือก็พัง จะถูจะจับอะไรก็ลำบาก มีอุปกรณ์อะไรบ้างไหมคะ ที่จะช่วยให้การทำความสะอาดง่ายขึ้น โดยที่หลังไม่ปวด มือไม่พังอย่างนี้ค่ะ
ถูมาทั้งวันแล้ว ก็ยังไม่สะอาดสักที ติดนู่นติดนี่ ขาโต๊ะก็เข้าไปก็ติด คราบก็ไม่สะอาด เฮ้ย เหนื่อย
โปรโมชั่นพิเศษสุดวันนี้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด Clean Pro ไม้ม็อบสารพัดประโยชน์ทำความสะอาดได้ทุกสภาพพื้นผิว ปกติราคา 1,999 บาท พิเศษสุดขายเพียง 1,290 บาท เพียงคุณโทรมาที่เบอร์ 02-392-4599 ค่าจัดส่ง 100 บาททั่วประเทศ รับประกันสินค้าภายใน 1 เดือน โอ้โหแอม
เป็นไงเป็นไง
ภาพที่เราเห็นเมื่อกี้นะเรียกได้ว่าสะท้อนเลย สะท้อนความรู้สึกของเรามาก ในขณะที่เราถูบ้านก้มกวาดบ้านถูบ้านของเราเนี่ย
ก้มเงยก้มเงยปวดหลัง
เจ็บหลังค่ะ ต้องไปหาหมอเสียค่ารักษาแพงมากนะคะ เชื่อได้ว่าทุกคนต้องประสบปัญหาแบบนี้อย่างแน่นอน
แต่ผลไม่ต้องห่วงเพราะว่าปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะคะ
ทำไมเอ่ย เพราะจริงเหรอ
จริงถ้าทุกบ้านนะคะมีผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้
อะไรเอ่ย
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเรียกว่า Clean Pro ค่ะ
Clean Pro
ดูหน้าตา
โอ้โห
ดูหน้าตา
โอ้
เป็นไงเป็นไง
ดูสิหน้าตาของเขาก็ดูแบบว่าสีสันสดใสแล้วก็สีของเขาอ่ะดูดีมากดูดีมีชาติตระกูลเหมาะกับฉันเลยนะ
เอาใช่ เอาถูกต้องสินค้าของเรานะคะ
อ๋อ
เป็นสินค้าระดับพรีเมียมค่ะคุณ
พรีเมียมยังไงจ๊ะหลอด
คุณเห็นสแตนเลสไหมสแตนเลส
อ๋อสแตนเลสเออไม่น่าล่ะเรายังว่าดูแข็งแรงนะคือแตกต่างจากของคนอื่นนะของคนอื่นเขาดูกิ๊กก๊อกยังไงไม่รู้อ่ะ
อ่ะใช่ ถูกต้องค่ะ นอกจากผลิตภัณฑ์ของเราจะทำให้ดูดีแล้ว
อ่ะ
ดูดีมีชาติตระกูลอย่างที่คุณบอกแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเรายังแข็งแรงด้วย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นก้านสำหรับเหยียบนะคะ หรือว่าถาดสลัดน้ำก็ตามนะคะ
อ่าค่ะ ค่ะ
ใช้วัสดุแข็งแรงทนทาน
อ่ะ
รับรองทำความสะอาดบ้านไปสบายใจไปแน่นอนแต่ต้องบอกว่าคุณเคยเห็นที่อื่นแล้ว
อ่ะค่ะ อ๋อเคยค่ะแต่ว่าไม่ได้ดูแข็งแรงแบบนี้อ่าค่ะ
ท่านผู้ชมก็คงเคยเห็นที่อื่นแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเปรียบเทียบดูกัน
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเรากับผลิตภัณฑ์ของคนอื่นในตามท้องตลาดว่าเป็นอย่างไรนะคะแต่ว่าก่อนอื่นค่ะ
อ่าค่ะ อะไรเอ่ย
เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดูการทำงานอันน่าทึ่งของคลีนโปรกันก่อนดีกว่าค่ะ
ว้าวค่ะไปชมกันเลยค่ะโปรโมชั่นพิเศษสุดวันนี้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด Clean Pro ไม้ม็อบสารพัดประโยชน์ทำความสะอาดได้ทุกสภาพพื้นผิวปกติราคา 1,999 บาทพิเศษสุดขายเพียง 1,290 บาทเพียงคุณโทรมาที่เบอร์ 02-392-4599 ค่าจัดส่ง 100 บาททั่วประเทศรับประกันสินค้าภายใน 1 เดือน
นี่นะคะคือ
ค่ะ
การทำความสะอาดน่าทึ่งของคลีนโปรนะคะเพียงแต่คุณมีคลีนโปรเท่านั้นนะคะ
อ่าค่ะ
ไม่ว่าจะสภาพพื้นผิวไหนนะคะของบ้านคุณนะคะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องไม้
เซรามิกทุกอย่าง
ปาเก้ต่างๆสามารถทำความสะอาดได้ทุกสภาพผิวเลยค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะรวมไปถึงแม้กระทั่งรถเองนะคะคุณก็สามารถที่จะทำความสะอาดได้อีกด้วยเพียงแค่คุณมีคลีนโปรนะคะแล้วก็ถ้าคุณจะสูงจะเตี้ยหรือนะคะถ้าลูกของคุณอยากจะช่วยคุณในการถูบ้านก็ง่ายนิดเดียวนะเพราะเขาสามารถปรับยืดไม้นะคะด้ามจับเนี่ยให้ยืดออกได้อีกด้วยแล้วก็ให้สั้นลงได้นะคะ
อันนี้ก็ตามความต้องการตามความถนัดของคุณเลยนะคะ แล้วก็ตามสถานที่ที่คุณจะไปทำความสะอาดที่สำคัญค่ะคลีนโปรนะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะทำความสะอาดได้ทุกซอกทุกมุม
อืมค่ะ
เข้าถึงได้ทุกที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใต้โต๊ะใต้เตียงใต้โซฟานะคะ ก็สามารถทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวค่ะคราวนี้การทำความสะอาดก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะรวมไปถึงนะคะวิธีการทำความสะอาดของตัวเจ้าไม้ม็อบคลีนโปรเองนะคะก็ง่ายแสนง่ายนะคะเพียงแค่เอานำไปจุ่มนะคะแล้วก็นะคะเหยียบนะคะโดยการปั่นนิดเดียวแล้วก็เอามาเขาเรียกว่าคือสลัดให้แห้งนะคะในเขาเรียกว่าในตัวคลีนโปรเนี่ยทำได้ง่ายมากๆแล้วก็สะอาดหมดจดสามารถที่จะนำไปถูพื้นได้อย่างเกลี้ยงเกลาอีกด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ นอกจากที่จะสามารถทำงานทำความสะอาดนะคะ ได้ทุกสภาพพื้นที่ผิวแล้วก็ในตามสถานที่ตรอกเขาเรียกนะซอกหลืบต่างๆนะคะให้สะอาดขึ้นนะคะ
ค่ะ หลืบต่างๆนะ
ต้องบอกว่าสามารถทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์ได้อีกด้วยคุณ
โอ้เฟอร์นิเจอร์ก็ยังได้อีกนะคะ เรียกได้ว่า Clean Pro นี่เป็นไม้มหัศจรรย์จริงๆนะคะ เหมาะกับการที่จะมีไว้ติดบ้านกันทุกหลังเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดอย่างที่แอมได้บอกไว้ทุกซอกทุกหลืบใต้โต๊ะใต้เตียง เราไม่ต้องไปก้มๆเงยๆเหมือนไม้ม็อบสมัยเก่านะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้มือของเราเนี่ยให้สกปรกในการที่ต้องซักล้างนะคะ สิ่งคราบปฏิกูลต่างๆ เพียงแค่เรานะคะมี Clean Pro ไว้ที่บ้านนะคะ หลังก็ไม่ต้องเจ็บ บ้านก็สะอาดคุณสามีก็ชมอีกด้วยนะ
ใช่แล้ว ทำความสะอาดบ้านได้อย่างสะอาดหมดจดทีเดียวนะคะ
อ่าฮะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นชั้นวางของต่างๆนะคะ คุณสามารถที่จะเขาเรียกนะถอดด้ามนะคะ จากยาวๆเนี่ยให้เหลือสั้นแบบถนัดมือนะคะสามารถที่จะทำความสะอาดชั้นต่างๆ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ได้อย่างง่ายดายและในเรื่องของบันไดแต่ละบันไดเนี่ยนะแต่ละขั้นนะคะคุณก็สามารถทำได้แบบ
ค่ะ
ถ้าสมมุติคุณไม่อยากจะใช้มือยืดยาวไปมากมายนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถใช้คลีนโปรเนี่ยค่ะ ปรับระดับตามที่คุณถนัดตามความต้องการได้เลยค่ะ
ค่ะนะคะ รวมไปถึงนะคะ ผ้าที่เขาใช้ถูพื้นนะคะ ของ Clean Pro เองก็เป็นผ้านะคะ สุดพิเศษนะคะ เขามีความสามารถพิเศษของเขามากมายเลย ที่สำคัญนุ่มมากๆเลยนะแอม
นี่นะคะ นั่นก็คืออุปกรณ์แบบเก่าๆ คุณเห็นอุปกรณ์แบบเก่าๆไหมเวลาทำความสะอาดในพื้นที่แบบสกปรก
อ่า
มีสิ่งสกปรก มีคราบสกปรกอยู่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทำความสะอาดต่อให้ออกแรงแค่ไหน ต่อให้ถูมากขนาดไหนเนี่ยนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะขจัดคราบสิ่งสกปรกเหล่านั้นได้ แต่ถ้าคุณมีคลีนโปรนะคะครั้งเดียวไปเลย
อ่า ใช่แล้วค่ะ
ไปนี่คือสิ่งสกปรกไปเลยนะคะ
สิ่งสกปรกไปเลยนะคะ กลายเป็นว่าบ้านของคุณจะสะอาดขึ้นทันทีนะคะ อย่าลืมนะคะมี Clean Pro ไว้ที่บ้านนะคะ ทุกบ้านทุกหลังนะคะ จะสะอาดหมดจดอย่างแน่นอนเลยค่ะ
ค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษสุดวันนี้ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด Clean Pro ไม้ม็อบสารพัดประโยชน์ทำความสะอาดได้ทุกสภาพพื้นผิว ปกติราคา 1,999 บาท พิเศษสุดขายเพียง 1,290 บาท เพียงคุณโทรมาที่เบอร์ 02-392-4599 ค่าจัดส่ง 100 บาททั่วประเทศ รับประกันสินค้าภายใน 1 เดือน โอ้โหแอม
โอ้เป็นไง
ตายแล้ว Clean Pro ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ฉันแบบว่าคือเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อมากเลยนะ ต่อไปนี้นะคะ ฉันก็ไม่ต้องเอามือเนี่ยนะ ไปซักผ้าคีริ้วให้เล็บเสียมือเสียไม่ต้องไปก้มๆเงยๆให้ปวดหลังนะ
อ่ะค่ะ เงย ถูกต้อง
เรียกได้ว่าการทำความสะอาดบ้านในอนาคตต่อไปนี้ เป็นการทำความสะอาดบ้านที่สะดวกสบาย และสามารถทำได้ทุกซอกทุกมุมเลยทีเดียวนะ
ใช่แล้วแต่ไม่หมดแค่นี้นะ
อ๋อเหรอ
คลีนโปรนะคะ สามารถทำความสะอาดได้ทุกซอกทุกมุม
อ่ะ
ที่ยากจะเข้าถึง
โอ้โห
และต้องบอกว่าสามารถทำความสะอาดพื้นภายในบ้านได้ ไม่ว่าจะเป็นพื้นห้องครัวห้องน้ำ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างก็ทำได้
เฟอร์นิเจอร์ก็ได้อีกด้วยโอ้โห
เอาเขาทำความสะอาดได้ทุกสิ่ง everything jingle bell เลยค่ะคุณคะ
ค่ะ
และนี่
อะไรเอ่ย
รถคันโปรดของคุณก็ทำความสะอาดได้
รถก็ทำได้โอ้โหเธอพูดอย่างนี้แล้วฉันแบบว่าคือแบบว่า
เอาถูกต้อง
Amazing กันมากๆเลยทีเดียวนะ
ไปดูตัวจริงเลยไหมว่าคลีนโปรเขาเป็นยังไง
ไปดูเลย ไปดูเลยค่ะ
นี่ค่ะ
โอ้โห
เป็นยังไงเป็นยังไงสัมผัสแล้ว
เฮ้ยทำไมผ้ามันนุ่มขนาดนี้อะแอมนุ่มมากแถมยังมีให้2ชิ้นอีกด้วยว่าสำหรับเปลี่ยนเหรอ
นุ่มเนาะ ถูกต้องเอาไว้สำหรับเปลี่ยนผ้าของเรานี่นะคะใช้คุณสมบัติพิเศษไม่เหมือนผ้าที่อื่นเลยนะ
อือฮึ ค่ะ ทำไมเอ่ย
ตามท้องตลาดนี่คุณจะไม่ได้เจอผ้านุ่มๆขนปุยๆอย่างนี้เลยนะเพราะว่าคุณสมบัติของผ้าของเรานะคะซับน้ำได้ดี
ใช่ใช่ฉันไม่เคยเห็นเลย ค่ะ อืม
และยังซับพวกคราบไคลต่างๆได้ดีด้วยไม่ว่าจะเป็นฝุ่นหรือว่าเศษผมของเราที่ตกกับพื้นเนี่ย
อ๋อ โอ้ตายแล้วได้ทุกอย่าง
หยากไย่ก็สามารถกักเก็บได้อย่างเป็นอย่างดีเลยสามารถเลย
สามารถ สามารถเลยทีเดียวนะคะ
ยังไง
คลีนโปรเขาทำได้ขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหรู้สึกว่ามันยอดเยี่ยมมากเลยอะเธอ
ใช่แล้ว แน่นอนที่สุดค่ะนอกเหนือจากนั้นนะคะผ้าของเรานะคะยังสามารถที่จะแห้งแล้วก็สลัดน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยเดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูกันนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเรามาดูที่นี่กันก่อนด้ามจับค่ะคุณขา
อือหือ อือหือ โอ้โห ค่ะ จ้ะ อะไรเอ่ย จ้ะ
เป็นไงด้ามจับดูสวยงามมาลาน
สวยงามค่ะ
ตาเป็นไงคะ บอกว่าทำมาจากเหล็กอย่างดี
โอ้โห
ประกอบกับไฟเบอร์นะคะสามารถจับกระชับมือได้แน่นอนแล้วก็ที่สำคัญค่ะสามารถยืดให้ยาวหรือจะกดลงให้สั้นอันนี้ตามความถนัดตามความต้องการเลย
ค่ะ อือหือ อ่ะ นะ โอ้โห นะ ใช่แล้วนะขอลองจับหน่อยละกันนะ
คุณลองจับดูคุณลองจับดู
คุณผู้ชมค่ะฝนรู้สึกนะคะถึงความแข็งแรงของด้ามจับเพราะโดยปกติทั่วไปแล้วการที่เราจะถูพื้นเราจะต้องใช้แรงใช่ไหมในการกดลงไปเราก็กลัวว่าด้ามจับนี่จะหักจะงอแต่เชื่อได้เลยค่ะว่าคลีนโปรไม่มีทางหักหรืองอแน่นอนนะเขาดูแข็งแรงมากเลยน่าจะใช้ได้หลายปีเลยทีเดียว
ค่ะ นี่จะบอกว่าอย่างคุณตัวสูงใช่ไหม
อืม อ่ะ
นี่คุณสามารถปรับขยับได้เลยนะอันหน้าเห็นไหมเห็นไหม
ว้า ว โอ้โห
นี่แล้วคุณก็สามารถถูพื้น
เออเออ
คุณไม่ต้องก้มคุณไม่ต้องเงย
อ๋อไม่ต้องก้มให้เมื่อยหลังเจ็บหลังนะเออนะดูดีนะสูงหรือเตี้ยก็สามารถที่จะถูได้ทั้งนั้น
เห็นไหม พอดีพอดี ถูกต้องค่ะและนอกเหนือจากนี้นะคะคลีนโปรนะคะเขายังมีวัสดุพิเศษความสามารถพิเศษอีกมากมายหลายอย่างทีเดียวค่ะ
ค่ะ อือหือ ค่ะ เอแอมคะและตัวคลีนโปรเนี่ยที่แอมบอกว่าดีนักดีหนาแล้วก็พิเศษมากกว่านะคะสินค้าตัวอื่นๆนะคะของตามท้องตลาดนี่มันดีกันอย่างไรอยากจะให้แอมลองอธิบายให้ฝนได้ฟังแล้วก็อธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ได้ค่ะได้อย่างแรกเลยนะคะคลีนโปรของเราเนี่ยนะคะมีถังน้ำขนาดใหญ่
อ่ะ อ่า
คุณดูและนี่แล้วนี่แล้วนี่
ใหญ่มากอ่าอะไรเอ่ย
ถังสำหรับปั่นผ้าคุณ
อ๋อ
ทำมาจากสแตนเลสนะคะรวมไปถึงที่เหยียบก็ทำมาจากสแตนเลสด้วยโอ้
ค่ะ โอ้โหนะ
ต้องบอกว่าถ้าคุณเห็นที่อื่นเนี่ยเขาทำจากพลาสติก
ค่ะ ใช่ใช่
มันไม่เหมือนกันของเรานะเลยถึงบอกไงคะว่าแข็งแรงทนทานแล้วก็ล้ำสมัยมากๆค่ะ
ใช่เลยนะคะแอมอย่างที่แอมบอกไว้นะคะคุณผู้ชมว่านะคะถังน้ำนะคะทำมาจากเขาเรียกว่านะคะเขาเรียกว่าแข็งแรงมากๆนะเพราะว่าตามท้องตลาดที่ฝนเคยเห็นนะแอมดูบางๆเป็นพลาสติกดูไม่แข็งแรงแบบนี้
แข็งแรง เอานี่ไม่ใช่แข็งแรงอย่างเดียวนะคุณฝนลองเหยียบเลย
อ่ะ เอาลองได้ใช่ไหมลองเลยใช่ไหมลองเลยใช่ไหม
เหยียบเลยเหยียบเลยได้
โอ้โห
โอ้โห
คุณผู้ชมค่ะในขณะที่ฝนกำลังลองเหยียบไปนี่นะคะฝนเชื่อได้ว่าเลยถ้าเราลองไปปั่นผ้านะคะถูบ้านเนี่ยไม่ต้องออกแรงเลยไม่ต้องเหนื่อยแต่อย่างใดเลยดูแข็งแรงคงทนมากๆเลยน่าจะเหยียบได้หลายๆรอบเลยล่ะค่ะ
ง่ายใช่ไหม ถูกต้องค่ะสบายขึ้นเยอะเลยนะคะสำหรับคลีนโปรผลิตภัณฑ์ของเราทีนี้เราลองไปดูความสามารถของเจ้าคลีนโปรดีกว่าค่ะว่าเขาทำงานกันยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์คลีนโปร1กล่องประกอบไปด้วยถังน้ำขนาดใหญ่แข็งแรงมีช่องซักล้างและถังปั่นแห้งสแตนเลสแข็งแรงทนทานและไม่เป็นสนิมขาเหยียบปั่นผ้าทำมาจากสแตนเลสอย่างดีทนการกดกระแทกได้อย่างต่อเนื่องอายุการใช้งานคงทนและยาวนานอุปกรณ์ชิ้นต่อไปคือผ้าถูพื้นเป็นผ้าเนื้อดีมีคุณสมบัติดูดซับสิ่งสกปรกต่างๆได้อย่างหมดจดซักออกง่ายนุ่มและชิ้นสุดท้ายไม้ด้ามจับทำมาจากเหล็กอย่างดีประกอบกับไฟเบอร์ตามข้อต่อต่างๆด้ามจับกระชับมือแข็งแรงทนทานสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ตามความต้องการและถอดแยกชิ้นสั้นหรือยาวเพื่อทุกสภาพการใช้งานคงทนถาวร เฮ้ยแอมทำอะไรอ่ะ
นี่ คุณผู้ชมฝนเห็นสิ่งสกปรกเหล่านี้ไหมคะ
ก็เธอเหยาะลงไปเนี่ย
เอาก็เหยาะลงไปเพื่อจะทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเราจะให้ทดลองกันดูเลยค่ะว่าทำไม
อ๋อ
คุณถึงต้องมีคลีนโปรเอาไว้ที่บ้านเพื่อทำความสะอาดบ้านได้อย่างน่าอัศจรรย์
อ่ะถ้างั้นฉันลองถูเลยนะ
ลองเลยลองเลย
อ่ะลองถูกันเลยนะคะ โอ้โห แอมมี่ถูแค่ครั้งเดียวนี่คือคราบสกปรกเมื่อกี้ที่แอมเหยาะลงไปคือหายเลยนะ
แน่นอนค่ะเพราะว่าคลีนโปรนะคะนอกจากจะไม่ทำความสะอาดแล้วไม่ทิ้งให้เหลือคราบแล้วนะนี่คุณ
อ่ะค่ะ
แห้งเร็ว
โอ้ แห้งเร็วมากค่ะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็คราบสกปรกเมื่อกี้นะคะที่แอมเหยาะไปหายไปปลิดทิ้งค่ะ
หายไปเลยนี่ถ้าเกิดใช้ผ้าถูพื้นนะคะที่เป็นแบบที่อื่นหรือที่
อ่ะ ไม่มีทางที่จะสะอาดแบบนี้อย่างแน่นอน
ไม่ใช่คุณสมบัติแบบนี้นะ
ค่ะ
นอกจากไม่สะอาดแล้วนะคุณไม่เงาวาวด้วย
โอ้ โห
พื้นผิวเนี่ยนะคะไม่เงาวาวด้วยนะคะแต่คลีนโปรของเราค่ะสามารถทำความสะอาดได้ทุกพื้นสภาพผิวเลย
นะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเรามาทำความสะอาดผ้าหลังจากที่เราถูพื้นกันเมื่อสักครู่ดีกว่าค่ะว่า
ค่ะ
สิ่งสกปรกที่ยังติดอยู่จะออกหรือไม่นะคะโดยที่เลยค่ะนี่เอาผ้าถูพื้นนะคะใส่ลงไปในถังค่ะ
อ่า เนี่ยเอานี้เหรอคะค่ะ
ถังซักนะคะแล้วก็เหยียบเบาๆค่ะเพื่อให้คราบสิ่งสกปรกนะคะหลุดออกไปค่ะ
แล้วยังไงต่อ อ่า ค่ะ
นี่พอทำไม่กี่ครั้งก็พอนะคะเสร็จแล้วคุณ
ค่ะ ยังไงต่อคะ
ย้ายกลับมาในถังนี้เลยค่ะเป็นถังปั่นสลัดน้ำนะคะเพื่อให้แห้งขึ้น
อือหือ อ่ะเหยียบไหมคะเหยียบเหมือนเดิม
นี่หลังจากที่คราบนะคะท่านผู้ชมหลุดออกหมดแล้วนะคะเราก็มาเหยียบ ทีนี้พอละ
เรียบร้อยแล้วอ่ะแล้วไงต่อ
ไม่นานเท่านี้ค่ะท่านผู้ชมโอ้โหเป็นไงคะคราบสิ่งสกปรกหลุดออกไปค่ะ
โอ้โห ตอนนี้ผ้าแบบว่าไม่เหมือนแบบไปถูอะไรที่สกปรกมาเลยนะคะสะอาดมากค่ะ
สะอาดเหมือนใหม่เลยใช่ไหมนั่นแหละค่ะนี่คือข้อดีของคลีนโปรนะคะที่ทำให้คุณผู้ชมทำความสะอาดได้ง่ายซักล้างผ้าคลีนโปรก็ง่ายด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วนะคะดีๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราต้องรีบไปบอกเพื่อนๆของพวกเราซื้อไว้ติดบ้านแล้วค่ะคุณผู้ชม
ดีค่ะนั่นนะคะก็เป็นวิธีการหนึ่งนะคะที่เดี๋ยวนะเนี่ยให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก่อน
ดูไหนดูนะ
แห้งมากอ่ะ
แห้งมากแห้งมากออกแรงแบบว่าเหมือนแบบว่าออกแรงนิดเดียวแต่คล้ายๆกับคนที่ออกแรงเยอะ
นิดเดียวเอง ใช่ค่ะ ใช่อะถ้างั้นนะคะคุณผู้ชมคะฝนคะเราไปถามความพึงพอใจกับคนที่ได้ลองใช้ครีมโปรกันแล้วดีกว่าค่ะว่าเขาทิ้งการถูบ้านแบบเดิมๆอุปกรณ์แบบเดิมๆแล้วมาใช้ครีมโปรเขารู้สึกกันอย่างไรบ้างค่ะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะโปรโมชั่นพิเศษสุดวันนี้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดคลีนโปรไม้ม็อบสารพัดประโยชน์ทำความสะอาดได้ทุกสภาพพื้นผิวปกติราคา 1,999 บาทพิเศษสุดขายเพียง 1,290 บาทเพียงคุณโทรมาที่เบอร์ 02-392-4599 ค่าจัดส่ง 100 บาททั่วประเทศรับประกันสินค้าภายใน 1 เดือน
สุดยอดเลยค่ะ หลังจากได้คิมโปรมาช่วยงานบ้านก็สะอาดขึ้นเยอะ น่าอยู่มากเลยค่ะ สบายค่ะ หายปวดหลังปวดเอวเลยค่ะ คิมโปรนี่ใช้งานดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะคลีนโปรสามารถช่วยทำความสะอาดบ้านให้เสร็จเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้ทำงานมาเหนื่อยๆก็ไม่ต้องมานั่งทำงานบ้านให้ถึงดึก มีเวลาไปทำอย่างอื่นเยอะเลยค่ะ ตอนนี้นอนเร็วขึ้นด้วยค่ะ
หลังจากที่ใช้กินโปรนี้นะคะ การทำความสะอาดเป็นเรื่องง่าย มือไม่ต้องสัมผัสกับผ้าขี้ริ้ว มือไม่พังนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดก็ไม่ต้องเขย่ง ไม่ต้องก้ม ไม่ปวดหลังอีกเลยค่ะ ใช้ดีจริงๆค่ะคีนโปรค่ะ
ตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้คลีนโปรงานบ้านง่ายมากเลยครับคราบก็ออกง่ายซอกก็เข้าได้ งานบ้านสำหรับผู้ชายอย่างเราสบายมากเลยครับยอดเยี่ยมเลยครับคลีนโปร
โปรโมชั่นพิเศษสุดวันนี้ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด Clean Pro ไม้ม็อบสารพัดประโยชน์ทำความสะอาดได้ทุกสภาพพื้นผิว ปกติราคา 1,999 บาท พิเศษสุดขายเพียง 1,290 บาท เพียงคุณโทรมาที่เบอร์ 02-392-4599 ค่าจัดส่ง 100 บาททั่วประเทศ รับประกันสินค้าภายใน 1 เดือน โอ้โห
อ้าว
สินค้าดีๆแบบนี้แอม เราอยากจะมีติดบ้านนะคะ
ค่ะ
แต่ฝนเองก็เชื่อนะคะว่าคุณผู้ชมทางบ้านเองก็อยากจะมีคลีนโปรไว้ติดบ้านเช่นเดียวกันค่ะ
อืม แน่นอนเลยค่ะเพราะว่าเจ้าคลีนโปรนี้นะคะใครมีไว้ติดบ้านนะคุณปัญหาเกี่ยงกันทำความสะอาดบ้านเนี่ยนะคุณทำฉันทำ
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่มีแน่นอนค่ะเพราะว่าคลีนโปรเนี่ยแหละค่ะที่ทำความสะอาดง่ายนะคะมือของเราก็ไม่ต้องไปสัมผัสโดนน้ำสกปรกด้วย
ค่ะ อืมค่ะนะคะ ไม่ต้องก้มๆเงยๆให้ปวดหลังเปล่าๆนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ของดีๆสินค้าดีๆแบบนี้ เราจะไปหาซื้อที่ไหนอะแอม
โอ้โหสินค้าแบบนี้ดีๆแบบนี้ไม่มีที่ไหนคุณ
อ่ะ
มีที่นี่ค่ะถ้าท่านผู้ชมนะคะต้องการสินค้าของเรานะคะสามารถค่ะโทรศัพท์มาสั่งซื้อที่ call center ได้คุณ
อ๋อเหรอคะค่ะ
เบอร์โทรศัพท์นะคะ 023924599 ค่ะ
ค่ะนะคะ
ซึ่งสินค้าของเรานะคะปกติราคา 1,999 แต่ตอนนี้นะคะราคาของเรานะคะ
โอ้ ค่ะ
1,290 บาทเท่านั้นคุณ
อุ๊ยตายอุ๊ยตาย ราคาเหลือแค่ 1,290 บาทเท่านั้นโอ้ยจากราคาปกตินะคะ
ตายเลยเหรอ ถูกต้องค่ะ
1,999 บาท ลดเหลือเพียง 1,290 บาท ต้องรีบๆโทรมากันนะคะ ที่เบอร์ 02 392 4599 02 392 4599 นะ
ใช่ค่ะคลีนโปรนะคะนอกจากจะเป็นสินค้าดีมีคุณภาพแล้วเนี่ยนะคะสามารถเหมาะกับทุกบ้านทุกครัวเรือนไม่ว่าคุณจะอยู่คอนโด
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
หอพัก
ค่ะ
จะไปอาศัยคนอื่นอยู่ก็ตามนะ
อ่ะทุกอย่างอ่ะค่ะ
ทุกอย่างเลยสำนักงานออฟฟิศต่างๆนะคะคลีนโปรสามารถช่วยคุณได้ค่ะทำความสะอาดได้อย่างสบายใจและมีประสิทธิภาพในราคาเพียง
ค่ะ
1,290 บาทเท่านั้นโทรศัพท์มานะคะ
ค่ะ
023924599 ค่ะ
ขอย้ำกันอีกทีนะคะ กับสินค้าดีๆแบบนี้นะคะ มีจำนวนจำกัดค่ะ จากราคาปกตินะคะ 1,999 บาท ลดเหลือเพียง 1,290 บาทเท่านั้นนะคะ 1,290 บาทเท่านั้น เพียงคุณโทรมาที่เบอร์ 023924599 ค่ะ 023924599 รีบๆโทรมากันนะคะ
และพิเศษตอนนี้ค่ะคุณฝนคะต้องบอกว่าใครนะคะที่สนใจโทรมาตอนนี้เวลานี้นะคะนอกจากคุณจะได้สินค้าแบบครบเซตนะคะพร้อมใช้งานแล้วเรียบร้อยนะคะคุณยังได้นี่ด้วยค่ะ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ ค่ะ อะไรเอ่ย
นี่ม็อบ refill
โอ้โห
ให้ไปอีก1อันนะคะเพียงแค่โทรมาที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ
ค่ะ
3924599 นะคะ
ค่ะ
ในราคาของเรานะคะ 1,290 บาทเท่านั้น ถ้าไม่มีเนี่ยนะ
ค่ะ
ขอบอกเลยว่าเสียใจแน่ๆ
เสียใจแน่นอนนะคะกับสินค้าดีๆแบบนี้นะคะไม่เคยเห็นที่ไหนเลยกับการแถม
ค่ะ อืม
refill ดีๆแบบนี้อีกด้วยค่ะและวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้วนะคะเราสองคนต้องขอลาไปก่อนโอกาสหน้านะคะมีสินค้าดีๆจากรายการ
ถูกต้องค่ะ
BG Shop Center เราจะมาพบกับคุณผู้ชมใหม่ใช่ไหมคะแอม
ใช่ค่ะ และแน่นอนนะคะท่านผู้ชมค่ะ อย่าลืมนะคะโทรศัพท์สั่งซื้อสินค้าดีๆจากเราได้นะคะ
ค่ะ
BG Shop Center นะคะ ทุกวันทุกเวลาสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โปรโมชั่นพิเศษสุดวันนี้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด Clean Pro ไม้ม็อบสารพัดประโยชน์ทำความสะอาดได้ทุกสภาพพื้นผิวปกติราคา 1,999 บาทพิเศษสุดขายเพียง 1,290 บาทเพียงคุณโทรมาที่เบอร์ 02-392-4599 ค่าจัดส่ง 100 บาททั่วประเทศรับประกันสินค้าภายใน 1 เดือน